เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์
ถึงตาคลื่นของข้าบ้าง
หากข้าหนีเอาตัวรอดนางเงือกก็จะตายและทุกคนในนี้ก็จะตายกันหมด มีเพียงคนเดียว ที่จะช่วยพวกเราออกจากห้วงน้ำนี้ได้ หากข้าตาย ร่างต่อไปก็จะเป็น
ถึงไม่มีหางแต่ก็มีขาเว้ย เฮ้ย หมดทำอะไรอยู่ หนีไปบอกให้หนีไปไง
ไม่ ไม่ ข้าจะไม่หนี ลาก่อนนะทุกคน ฝากด้วยนะ เพทาย
เฮ้ย
พลังนิลกาล
มีความสุขมากใช่ไหม
เพทาย เมืองใต้น้ำกำลังถล่ม นางเงือกกำลังบาดเจ็บ มิน่าพวกเราต้องรีบออกไปจากที่นี่
เฮ้ยเจ้ากระตุน นี่
นกกระตุน เฮ้ยยายนกกระตุน เฮ้ยมานี่เร็วๆเข้า นี่ รีบไปจากที่นี่ได้แล้วนะ อากาศกำลังจะหมดน้ำกำลังจะถล่มลงมา
แล้วเด็กๆล่ะข้าต้องพาเด็กๆไปหลบ
เฮ้ยนี่อย่าลืมสิเด็กๆพวกนี้หายใจในน้ำได้แต่เจ้าทำไม่ได้นะ รีบไปได้แล้วนะ ไม่ทันแล้วคนกั้นหายใจเอาไว้
ไหวไหม พาเด็กๆหนีไปก่อนทางนี้ข้าจัดการเอง
เจอกันอีกแล้วนะเพทาย
แล้วเจ้าจะต้องเสียใจที่ได้เจอข้า
นี่เจ้ากำลังทำอะไร
มองข้างหลังสิ
พญานาค โอ้แม่เจ้า
ไปช่วยพวกเขา
โยคีดำจะไปไหน หนีไปไหนเอโสดมันนี่ มันนี่ หมดสภาพเลยนะเอโสดสมน้ำหน้า ลูก แม่มาช่วยแล้ว
ไม่มีใครเป็นอะไรใช่ไหม
สำลักขนาดนี้สงสัยจะกินไปหลายอึก โอ้ย โอ้ย
โยคีดำล่ะ
มันยังไม่ตาย ทางนั้นตามไป
นี่มันระวัง
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา เพชรมณีแดงมรกตนิลการกุศลธรรมมุกดาองเวียนไปทูลเพทาย
นี่มันระวัง
ขอบใจนะ
ลงไป
เทพนพ
รู้สึกแข็งแกร่งแล้วใช่ไหม
ใช่
ที่มาของชื่อข้า อัคนี เพียงแค่ฟันลงที่ใด ที่นั่นก็จะลุกเป็นไฟ จีลา
โอ้
ความแข็งแกร่งดังหินผา
โอ้
ขอให้เจ้าใช้ทั้งสองพลังนี้ ในทางที่ถูกต้องทำนองของธรรม
ขอบคุณนะ ขอบคุณท่านมาก
ข้าสิที่ต้องขอบคุณเจ้าศรีวิชัย
พระโอรส ข้าพเจ้าดีใจเหลือเกินที่พระองค์ทำสำเร็จแล้ว โอ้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 เจ็บ พระวรกายแข็งมากเลยพระเจ้าค่ะ
เราขอโทษนะพี่หมื่น
โอ้ยโอ้ย
อะไรน่ะ ทุกคนกำลังแย่
พระโอรสพระโอรสแล้วข้าพเจ้าล่ะ โอ้ย เพิ่งจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแค่แป๊บเดียวเอง โอ้ย จะทำยังไงต่อเนี่ยโอ้ย เจ้าลืมไปแล้วไงหรือขันแก้ว ว่าเจ้ายิ่งส่งพลังมากเท่าไหร่ ข้าก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้น <laughs>
ใต้น้ำเจ้าอาจจะชนะข้า แต่ที่บนนี้ไม่ใช่
สมควร แล้วถ้าข้าจะเสกบนนี้ให้กลายเป็นน้ำล่ะ ไหน ข้าขอดูจิตของเจ้าหน่อยสิ
เจ้าลืมไปแล้วหรือไง ว่าข้ามีพลังเพื่อนของเจ้า ทำลายดวงตาของมัน
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์ เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา
ทำลายดวงตาของมัน ศรีวิชัย
เจ้าพี่ พลังของเจ้าพี่สำเร็จแล้วหรือเพคะ
ไม่ต้องห่วงนะต่อไปนี้พี่จะปกป้องเจ้าเอง
ทำไมพลังมันถึงมากขึ้น
เพทาย พี่จะไปจัดการในสุริยะ
เพคะ
ทำไมเจ้าถึงไม่ใช้พลังของเจ้าสุริยะกลัวใครเห็นงั้นเหรอ
จริงด้วย มันเอาแต่รับพลังและต่อสู้พื้นฐาน ยังไม่ทันใช้พลังที่มีเลยด้วยซ้ำเพราะอะไร
มันเรื่องของข้า
เฮ้ย สุดยอดศรีวิชัย แขนเจ้า
นี่คือพระธิดาชื่อนารมณ์พี่สาวแท้ๆของเจ้า
มันจะเป็นไปได้ยังไง
โยคีดำมันหลอกใช้เจ้าสุริยะจำเอาไว้ครอบครัวที่แท้จริง
เฮ้ยสองคนนั่นน่ะระวังตกหลุมนะหลุมรักไง
ศึกครั้งนี้ไม่มีถอย พร้อมไหมขันแก้ว พวกเราจะต้องควักหัวใจของโยคีดำออกมาแล้วทำลายให้สิ้นซากเรื่องราวมันถึงจะได้จบลง
ตัวดิฉันคือมหาราณีใหญ่ อยู่ในดงพญาไฟห่างไกลลับตา มีเสือช้างเป็นทหารบริวารมากหนักหนาอยู่เดียวเปลี่ยวอุราพาให้กลุ้มใจ จะทำยังไงจะทำยังไงถึงจะได้คู่เชย เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์ รักโลภโกรธหลง ร่วมวงพัวพันช่วงชิงแก่งแย่งขัน แผ่นดินลุกเป็นไฟ แผ่นดินลุกเป็นไฟ เรื่องโบราณนานมา